ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมสายชนคนบ้านๆครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตเกี่ยวกับหนังประจำจังหวัดสุรินทร์ครับ สัก3หน่วยครับวันนี้ ในยุคโควิดนี้ไม่รู้จะไปทางไหนครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมกันครับ ไปเลยครับ อันดับแรกครับ หน่วยแรกก็ไม่มีใครครับ นันทวันภาพยนตร์ ซึ่งนันทวันก็กำลังทำสีรถใหม่ครับ ปรับปรุงชุดใหญ่ เป็นยักษ์เขียวครับ เจ้าตำรับ นี่เป็นโฉมหน้าของรถคันใหม่ครับทำสีใหม่เพ้นสีใหม่ครับ สวยงามครับ เจ้าตำรับยักษ์เขียวครับ เรื่องคุณภาพนันทวันไม่ต้องพูดถึงครับ ขอบคุณภาพจาก Facebook ของนันทวันเองครับ ให้ดูทุกมุมครับ หมดโควิดปีนี้ก็คงจะได้เจอกันแน่นอนครับ นันทวันภาพยนตร์ เจ้าใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวได้เจอกันครับ FC ทั้งหลาย คงไม่นานครับ นอกจากรถแล้วดินันทวันก็ได้ปรับปรุงเครื่องเสียงครับ ชุดใหญ่ของหน่วย D559 ทางด้านเครื่องเสียงของทางด้านขุมพลังของ D559 นี่ได้ข่าวว่า เตรียมผ่าตัดชุดใหญ่ครับ ได้ข่าวว่าเอา T4000 ของประดิษฐ์เชิญซาวออก แล้วก็เอา T5000 ซึ่งเป็นตัวใหญ่เข้ามาแทนที่ครับ รับรองครับ สุดแน่นอนปีนี้เป็นแฟนก็ชมกันนะครับ อีกหน่วยหนึ่งครับ ที่ผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันครับ ไปชมการอัปเดตในช่วงยุคโควิดนี้ช่วงหยุด ว่าเขาปรับปรุงอะไรกันบ้าง ตอนนี้ได้ข่าวแว่วๆมาว่าจำปาทองนี่กำลังทำจอใหม่ครับ ซึ่งจำปาทองเองก็ได้เปิดเผยมาแล้วครับ ว่าจอขนาด 36.50 เมตรครับ 36 เมตรครึ่ง ซึ่งปีที่แล้วจำปาทองใช้อยู่ก็จอที่ 33 เมตร 50 ครับ ซึ่งปีนี้ทางจำปาทองก็เปิดเผยมาแล้วครับทาง Facebook บอกว่าจอเขาจะ อยู่ที่36 เมตร 50ครับ คงไม่นานหรอกครับเดี๋ยวคงได้เจอกันครับ ส่วนทางด้านเครื่องเสียงนี่จำปาทองก็ไม่น้อยหน้าเจ้าไหนครับ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันครับ โดยเฉพาะชุดหน่วยคอมมานโด ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันครับ จำปาทองก็มีอยู่2หน่วยเหมือนกันครับ หน่วยใหญ่ก็เป็นหน่วยคอมมานโด หน่วยที่2ก็เป็นหน่วยสวาทครับ มี2หน่วย แล้วก็นี่อีกหน่วยหนึ่งครับ ที่จะพาแฟนๆไปดูให้ได้ครับ หลวงตาภาพยนตร์ หรือว่า LT ภาพยนตร์ครับ หนังอยู่บัวเชษแถวบ้านเรานี่เองครับ แต่ว่าคุณภาพระดับประเทศแล้วครับเดี๋ยวนี้ ซึ่ง LT ตอนนี้ก็กำลังซุ่มปรับปรุงจอใหม่ครับ ทาง LT เขาเปิดเผยมาแล้วครับแต่ยังไม่บอกขนาดว่าใหญ่เท่าไหร่ แต่ใหญ่แน่นอนครับดูจากโครงจอในภาพใน Facebook ใหญ่มากครับแต่ยังไม่เป็นที่เปิดเผยครับ อาจจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหรือว่าจะใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้ครับ เห็นข่าวแว่วๆมาแต่ไม่แน่นอนครับ40ขึ้นครับ40เมตรขึ้น เจ้านี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันครับในแถบอีสานใต้ ว่าจะใหญ่ขนาดไหนก็เดี๋ยวก็ได้ชมกันครับ คงไม่นานเกินรอครับ ถ้าปีหน้านี่หรือ หน้าออกพรรษานี่ถ้าโควิดมันหมดจากประเทศเราก็อาจจะได้ชมกันเร็วๆนี้ครับ จัดว่าใหญ่มากครับ อาจจะเป็นที่หนึ่งก็ได้ ส่วนทางด้านเครื่องเสียงนี่ LT ก็ไม่น้อยหน้าครับ กำลังเร่งผลิตตู้ลำโพงอยู่ครับ ใช้เยอะอยู่ชุดนี้ ปีที่แล้วนี่ จะลงที่บ้านบักจรังครับ180ดอก ผมก็ไปครับแต่เดินทางไม่ได้ครึ่งทาง โทรเช็คไปทางนู้นก็บอกว่างานยกเลิกครับเลยไม่ได้ฉาย ปีที่แล้วที่วัดบักจรังครับเสียดายไม่ได้ดูชุดใหญ่ ตอนนั้น หลวงตาจะลงจอ36 50แล้วก็ตู้เทอร์โบแปรผันนี่ข้างละ รู้สึกตอนนั้นจะ90ใบครับ ข้างละ90ใบ แต่ก็พลาดโอกาส ไม่ได้ชมกัน ผมก็เลยไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ เดี๋ยวทำเสร็จเมื่อไหร่ครับแน่นอนต้องตามไปดูให้ได้ครับ ทางด้านเครื่องเสียงนี่ของหลวงตานี่ก็ไม่ได้แพ้ใครครับในแถบนี้ ครับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตหนังแถวบ้านเราครับสามหน่วย ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ให้หายคิดถึงในช่วงที่โควิดระบาด นันทวันภาพยนตร์สุรินทร์ครับ แล้วก็จำปาทองครับ และก็อีกหน่วยหนึ่งครับที่ไม่แพ้กันครับ LT ภาพยนตร์ครับหรือว่าหลวงตา ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้หายคิดถึงกันครับ คงไม่นานเกินรอครับ หมดโควิดเมื่อไหร่ก็ได้เจอกันแน่นอนครับสำหรับ FC แต่ละหน่วยครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่รับชมช่องผมครับ มีอะไรเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ได้ชมอีกครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ